30,000
สวัสดีจ้า
3 34,000
อาพ่อพลอยจะไปไหนวันนี้
นี่ค่ะ ไปไหน
จะไปไหนกันเนี่ย ดูสิ โอ้ เต็มรถเลยของ
ไปไหนคะ
จะไปไหนคะ
คะ น้องอะไร คะ น้องมานะ อ๋อเออเออนี่แหละตอบช่องไหนก่อน จะไปไหนจะกลับสกล กลับสกลอีกแล้ว
โอ้ย ดึงคนอ้วนขึ้นก่อน ปิดตูด
เอ้าว่าสิถาม
เต็งเข้ามานี่
ว่าสิถาม
ว่า
กลางเดือนว่าหันกับกลับมาแล้วนั่นกลับอีก
พระพลอยพระพลอยถ่ายรูปนะกับแม่ฟ้าใสหน่อยสิจะพาเขาไปทัวร์ที่ เต่างอย
ไม่ไปโกสุมก่อน
ไม่เราต้องมามุมรถด้วยสิ
เราต้องไปโกสุมก่อนไปปล่อยแกไว้โกสุม
เธอหันมานี่ก่อนนิดนึง
จัดเต็มเลย
ไม่ได้มันไม่ได้
โอ้ยขนาดเราก็ได้
ไอ้ข้างหลังมีสองอันนะ
เราไม่ใช่เราตัวเองนะ
เห็นแล้ว
แล้วก็มีงานควบคุมเลย
อันนี้คือเสียโอนะคะเสียโอ <laughs> โซเฟอร์โซเฟอร์โซเฟอร์
หนีกล้อง
นี่ก็
ไปไป
นี่
หาเจ้าผู้เดียวเลย
เอามัวเอา อันนี้เอากัน เตรียมพร้อมเดินทาง ไปทางที่สกลนคร เจอ
ก่อนที่เราจะไปสกลนครนะคะ เราจะไปหา
มีอึบมีอึบ
โอ้เจอพี่ไก่โอ้เจอ
แม่ฟ้าใส
สวัสดีค่ะเจอกัน่ที่สกลนะคะ
นี อ๋อแม่ฟ้าใสจะไปเที่ยวสกลวันนี้
ได้แล้วเจอกันที่สกล
แม่ฟ้าใสจะไปทำอะไรนะ <laughs> ไปหาเห็ดโดยเฉพาะ
ไปหาเห็ดโดยเฉพาะค่ะเขาบอกว่าเห็ดโคนออกเยอะ
ย่ามานะบอกว่าเห็ดออกเยอะมากแม่ฟ้าใสเป็นคนชอบหาเห็ด ก็เลยอยากไปสัมผัสด้วยตัวเอง
เจอกันโอเค ไปก่อนนะคะ
ไปหาเห็ดโดยเฉพาะ
<laughs> หาเห็ดโดยเฉพาะ นี่ข้างหน้าก็เต็ม น้องฟ้าใสสวัสดีจ้าหรือยัง
สวัสดีค่ะพี่ยังสวัสดีค่ะพี่สวยสวัสดีค่ะก่อนสวัสดี
จ้า นี่ ไปเรา เอาหันหน้ามาแน่ น้องลิง <laughs> เอาหนึ่งสอง เอาด้านนี้ดูดิ นี่ อ่ะ เออ เต็งหน้าดำมากเลยอ่ะ ด้านนู้นมันค่อยได้อะ เอาอันนี้ก็ได้เอออันนี้ก็ได้ อันนี้ ไปเตรียมพร้อม
ทานังท้ายคลิปก็ได้
เตรียมตัวนี่มองนาง สี่คนอัดปากกระป๋อง อันนี้ คู่ขา น้องมุก
มือขวามือขวาน้องมานะนั่นนี่
เออเวลาอันนี้แหละอะไรนะ เวลาไปไหนก็
กาดกาดกาดเขาเรียกกาดเออเรียกกาดนะ
กาดกาด แค่เห็นหุ่นเขาก็ไม่กล้าเข้าใกล้
อย่าบุรี เอาว่าเราใส่กัน
เช็ดได้ปะ
เอาใส่มาทาง
เอาของตัวเองนี่นี่
เออใส่ก่อนค่ะ ใส่หมวก ใส่หมวกอยู่เด้ใส่แล้วปะ
เออก็ยังสิใส่อยู่
ไม่ใส่หรอก กลับสกลกันกลับสกล4 วัน 5 วันเนาะประมาณนี้
5 วันสิ วันนี้วันอาทิตย์ใช่จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ไปทำงานวันเสาร์
5 วันใช่ไหม 5 วัน
เขาทำงานวันจันทร์
ไปเบิดเลยจ้ะเครือญาติ เพราะว่านานๆเทือกลับบ้าน อันนี้ก็ลดหน้า
ใจเย็นๆพูด
ไม่พูดถึงนะ
อ๋อ
แต่ของเราเพิ่งกลับเดือนเมื่อกี้ไงเรากลับไปก็ ไป
ค่ะบักไอ้
ร้านปิดวง
ค่ะบักไอ้บักไอ้ปิดวง
อันนี้เข้าไปเข้ากะ ไป
ติดปากติดปากอะไรได้คำนี้
พัก ผ่อนน้ำ
เอิดมันจะบักไอ้บักไอ้
แล้วก็ ไปเบิ่งปูมานะน้ำ
พ่อเป็นอิหยังกันนะ เหตุการณ์หนักก็ได้แล้ว
เฮ็ดหนักบ่ได้
ตามจริงอ่ะพ่อเหตุการณ์หนักก็ได้มาตั้งแต่ปีก่อนแล้วเนาะ
ตั้งแต่
แต่ลงหอยอ่ะเริ่มลงหอยเพราะว่าพ่อมุดหอยไม่ได้อยู่แล้ว
ลงหอยแม่น ส่งลงหอย เพราะว่าตอนลงหอยเหมือนแบบมันลงน้ำลึกมาแต่เนาะแล้วเหมือนแบบมันดัน
น่าจะ
น้ำมันดันเฮา
ใส่แล้ว
แล้วก็จมปวดอยู่แต่ ลังเทือแล้วก็บ่ได้จมให้นั่นยินหลายเทือสิเนาะก็ย้านครอบครัวย้านลูกย้านหยังเป็นห่วง
กับหนึ่งแหละ
จนมามื้อนั้นแล้ว
จะอยู่ในเมื่อแล้ว อย่าให้
ลิ้นลีให้ อันนี้พี่น้องกันเด้อแต่ นี่
power bank อยู่ไหนคะ
ในกระเป๋าเขาอันนี้พี่น้องกัน
อันนี้น้อง
อันนั้นน้องสร้างเป็นน้องเบิร์ด
อันนี้เอื้อย
ฮะ
อันนี้เอื้อยอันนี้น้อง
อะไรนะ
น้องแม่
เรียกว่าอะไรนะน้องย่าบอก
แมนเป็นลูกของน้องสาวยามานะ
น้องสาวยาม
เป็น เขาแม่นาแลมนี่เป็นน้องเป็นลูกคนที่สองปะ
เป็น
สาม
สาม
สี่
เออเป็นลูกคนที่สาม
สี่ปะยาผู้ที่หนึ่ง
ปัญญาที่หนึ่งอีแม่ที่
ประตู
แม
สอง
แล้วก็ลุงเสี่ยง
่
เอออ๋อแม่เสียงก่อน
เพิ่นนี่ต่อจา กย่าลั่นเนาะ
ลุงเสีย เฮ้อ
ไปเป็น
ก่อนน่ะละ
โอ้เป็นพี่เนาะเป็นพี่ย่าลั่น
แม่เป็นลูกคนที่
สี่
สี่ เป็นลูกคนที่สี่
โอเค
ย่านหลายจนลายบ่ถึงจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
เอ้า
ลูก จักคนเจ็ดคนบ่ ลูกเจ็ดคนเนาะ ผู้หญิงหกผู้ชายหนึ่งเนาะ ประมาณนี้จ้ะ จะ <laughs> อามานะก็บ่ค่อยฮู้คือกันก็ฮู้คร่าวๆได้ส่ำนี้จ้ะ แต่ที่ฮู้คือเครือญาติก็หลายพอสมควร
แล้วอะไรอะไรคน
<laughs> เอ๊ะ กลับบ้านก่อนนะ ไม่ต้องคิดถึง
พี่น้องไลน์เนี่ยมัน พี่น้องไลน์
ไอ้วินเพิ่น ตะกี้อั่นนั่งวินนั่งรถเมล์ไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะก็นั่งไปนำเพิ่นตลอด เพิ่นก็ไปส่งไปหยัง
เราจะหน่อย
นี
นะคะเนาะ
่
มื่อนี้อามนาลงริ้วหรือยัง
อะไรนะ
วันนี้ส่งการบ้านริ้วหรือยัง
ไม่ได้เล่นแล้ว
เอาเหรอ
ขนาด YouTube ยังไม่ค่อยได้อันนี้ได้ทำเลย
ฝากแม่แม่ FC นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจให้น้องมานะแน่นอน
สับตันใจอยู่วะ
ฮะกด subscribe บ่ได้เพจน่ะ ดันเพจให้น้องแน่ อยากให้คนครบหมื่นเร็วๆเฮ็ดมา2 เดือนแล้ว แอดมินเริ่มท้อแท้ใจแล้ว
<laughs> เดี๋ยวก็ได้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
แต่ว่าบอกอ้ายอะมันก็บอกอยู่ได้ว่าบ่ต้องฟ้าวดอก เดี๋ยวเราก็สิเฮ็ดเพจของวงออกมาอีกทีนึงหั้นนะ
มื้อนี้อาจมื้ออื่นเช้าอาจจะมีคลิปเซอร์ไพรส์ให้ แม่ๆพี่ๆพ่อๆเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ
แล้วไผอีหยัง
อาจจะมีไง
ฮะ
อาจจะมี ก็รอลุ้นเอาจ้ะมื้ออื่นเช้าว่าจะมีคลิปอิหยังมาเซอร์ไพรส์
ฝนตกทำ
นั่นแหละสภาพ
<laughs> อันนี้พากันกลับบ้านนี่ภาวนาว่าฝนจะตกก็จะเด้อ
เวลาอยู่ภาวนาอะไรดิ
<laughs>
ไม่ฟังจะคิดเด้อโทรหาไป
คันตกมาก็คือ อาจจะบ่ได้ไปไส แต่คันฝนบ่ตกก็ ดินก็อาจจะมาเท บ้านน้องมันน่ะ
แม่น
ดินก็อาจจะมาลง ไปแล้ว
หลับบ่เนาะแม่นซ้อมอยู่บ่
มีกี่ทุ่มแล้วเนี่ย
ทุ่มครึ่งเลิก2 ทุ่มแล้วว่าแม่นเลิกแล้วบ่
อุ้ย ยังไม่สิเหลือจะเชื่อ
เรื่อยเกือบเหลือแต่ซื้อมือไปส่งไอ้พลอย <laughs> หาเสวยเฮ็ดงาน
อยากพา พ่อแม่เนาะไปเบิ่งบรรยากาศ น บ้านอยู่นะ
เดี๋ยวลง
ไปเที่ยว
คือจังรอบว่างานนี่
ไม่ได้ไปใส่เลย
ลงไปก็ต้องแล่นนำหลานเนาะเพราะว่าเพิ่นปิดวง ก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายอหย่างให้เบิ่งไปรอบนี้ก็สิไปเฮ็ดหลายๆอย่างให้เบิ่งถ่ายให้เบิ่งจ้ะก็ฝากติดตามนำเด้อจ้ะเด้อ
ตั้งหวังไว้หลายแฮง
รอชมรอติดตามได้ว่าเราจะไปทำอะไรให้ดูโอเค คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อสวัสดีจ้า บ๊ายบายหน่อย ลิลลี่